อดไปนะคะ ไปดูด้านหน้าค่ะ if ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ if ตัวนี้นะ เราจะนึกถึงเรื่องอะไรคะ เห็น if แบบนี้นึกถึง if clause if คือการสมมุติค่ะ สิ่งนี้เราต้องการจะสมมุติสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในปัจจุบัน ครูคิดว่าเด็กๆหลายคนคงจะอยากเลือก A เพราะอยากจะคิดว่า I ต้องใช้ was ใช่หรือไม่ เหตุผลนี้ใช่ไหมคะ ยกมือ ใครคิดเหมือนกันกับครูมั่ง ถูกต้อง เนี่ย เด็กๆ ถ้าไม่ได้เรียนมา หรือเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เราก็จะเข้าใจว่า I ต้องใช้ was สิแกจะบ้าเปล่า I ใช้ were ฉันก็เลยจะเลือก A ปรากฏว่าเปล่านะคะ การใช้ if clause นะคะ เราจะมีข้อยกเว้นคือถ้าเราใช้ verb to be กับประธานในท่อน if นะคะ เราต้องใช้ be กับประธานทุกตัว อ่ะ เดี๋ยวจดสูตรให้ครูก่อนค่ะ if บวกประโยคที่เป็น past simple นะคะ if บวก past sim อุ้ย if บวก past sim comma ประธานตามด้วย would ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 อันนี้คือสูตรนะคะ if clause ชนิดที่ 2 นะคะ type 2 นะคะ เป็นการสมมุติเหตุการณ์ที่ตรงข้ามค่ะ สมมุติ อันนี้ให้เวลาจดเยอะๆเลย เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะนะคะ สมมุติ เหตุการณ์ ที่ตรงข้าม ความจริง ใน ปัจจุบัน โอเค ตรงข้ามความจริงในปัจจุบัน เช่นสมมติว่าปัจจุบันครูเนี่ยไม่ใช่ อะไรดี คุณครูไม่ใช่นายก แต่ฉันจะอยากสมมติว่า เนี่ย ถ้าครูปุ๊กเป็นนายกนะ เป็นไงดีมะ ครูปุ๊กไม่ใช่นายกไง ปัจจุบัน <laughs> แต่ก็ยังจะสมมติว่า ถ้าปัจจุบันครูปุ๊กเป็นนายกนะ ครูจะยกเลิกการสอบ กลางภาคปลายภาค นี่เป็นไง โอ้โห ตื่นตาตื่นใจ <laughs> ยกเลิกการสอบปลายภาค กลางภาค ยกเลิกให้หมดเลย ตรงนี้นะคะ if บวก past simple ปกติ past sim เนี่ย เราจะใช้กริยาช่องที่ 2 อันนี้ทุกคนรู้จักหมดแล้ว past sim คือ verb ช่อง 2 ประธานบวกประโยคที่เป็น past simple อ่ะ หรือว่าครูเขียนให้ก็ได้ว่าประธานบวก subject บวก verb 2 if บวก คือมันคือประโยค past sim เด็กรู้จักอยู่แล้วแหละ ครูจะเขียนให้แบบนี้ก็ได้ ไม่เขียนให้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่ามันมี verb to be นะคะ verb to be ถ้าจำเป็น verb 2 ต้องเป็น verb to be แล้วก็ ถ้าเป็น verb to be ให้ใช้ were กับ ประธาน ทุก ตัวจด ให้ใช้ were กับประธานทุกตัว she ก็ were นะคะ เด็กฟังแบบครูมันตลกไหม ตลกฉันก็ว่าตลก she ใช้ were ก็ได้ นะคะมันคือแบบนี้ โอเค she ก็ were I were if I were you ถ้าฉันเป็นเธอล่ะก็ I would เห็นไหม would ถูกไหม would ถูก ปล่อย would รอดไป แบบนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้คือ past simple นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กไม่สบายใจ ครูจะมา เขียนตรงนี้ให้จริงๆ past sim มันคือเรียกว่า past simple นั่นเองกรอบนี้ โอเค